กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสมองสุบอนเด้อ ตอนนี้กำลังสิเฮ็ดกินข้าวเนาะข้าวเที่ยง แม่ไปขุดจีรอแล้วก็จุดจี เดี๋ยวให้สิให้เบิ่งแมวได้ลูกท่านผู้ชม ใส่แห่ยังอยู่อยู่ ดีตัวนี้ยังมีไซแห่อยู่เลย หากระไดสองโตมันสิได้จากโตเนาะ
จาก
มันได้ในบ่อนนี่แม่เลย แม่สิได้สักบ่อนแล้วบัด สักบ่อนนอนแล้ว ตัวขานตัวหนึ่ง ตัวยังสียังอันนี้คือ หน่อยแท้ สามหน้ามันได้ลูก ออกมาปลุกกินนมปรับเลย
ตายหิวตายอยากกันเลยเนาะ ออกมา
ดูดนมตุจุตุจุจ้ะ
กินปากพี่น้องเอ้ย อืม
มันกำลังตัดสายแห่มันท่านผู้ชม
มีบ่นอกมัน
ท่านผู้ใดได้ได้น้องแมวหรือว่าแมวได้ลูกแล้วมันเอาน้องให้เนี่ยน้องแมวถือว่าเป็น ของที่มงคลได้ท่านผู้ชมเลย เอาไปตากแดด แล้วก็ตากหมอกเจ็ดหมอกเจ็ดแดด เจ็ดคืนนะ ตากแดดเจ็ดคืน เจ็ดหมอกเจ็ดแดดเขาเอิญ มันกำลังตัดสายแห่มันตัดสายแห่ให้ลูกมัน แมวในเฮือนให้แหละแมวให้แหละนี่ก็ได้ เขาเอาไปปล่อยเขาเอาไปโผล่อยู่หน้าโคกเขาเขาเอื้อยไปเห็นแล้วเขาเอามาเลี้ยง มันจะได้ช่องโตเนี่ยบ่เนาะ
บ่ได้ช่องโตดอก
ถ้าเบิ่งก็จะบ่ได้ช่องโตดอกตัวนั้นมันตัดสายแห่แล้วเหลือตัวเดียวนี่
ตัดปุบก็กินนมปับพี่น้องหิวแห้งพาดโทษตายหิวเลยพวก
เหลือตัวนี้ กำลังสิตัดมันตัดมันเลียตัดเลย
<laughs> จะกิน เนาะ
อืม
โอ้ย โอ้ย
ท่านผู้ใดได้น้องแมวถือว่ามีบุญเติบได้มันจะเอาให้
นี่ถือทงใจบ่มีบุญแล้วแหละมันกินเบิดแล้ว
หากต้องให้มันเอาให้เองเลยท่านผู้ชมเอ้ย มันได้ลูกมาแล้วมันสิได้น้องมัน มันถ้าได้น้องมันเฮาว่านี่นะ
จักแล้วคันบ่ทามแม่เฒ่าพันแม่ก็บ่ฮู้ว่ามันได้
ยังยังบ่ได้
ได้ตัวใดมันออกตัวนั้นเลยบ่
จักเป็นแบบใดน้องแมวเฮาก็ยังบ่เคยเห็นเลย ได้ตัวใดออกตัวนั้นเลยเนาะ
แม่นติ
น้องแมวน่ะคือโตโตที่มันหุ่มหุ่มลูกมันนะ
แม่น
แม่นบ่
แม่ก็บ่ฮู้คือกันว่าโตแบบใด
เฮาบ่เคยเห็นน้องแมวก่อน
บ่ถามให้เขา
แม่เฒ่าพันธุ์ผู้เราเคยเลี้ยงแมวเนาะ
อืม แม่เฒ่า แม่เฒ่า อันนั้นได้ตัวได้ออกมาแล้วมันมีน้องหรอบ่ บัตรชุดท้ายพวก เออก็ได้มันมีโลด
อืมใครไหนมันยังได้ในเฮือนเจ้ามันได้เฮือนเจ้ามันจะเอาน้องให้เฮาบ่จัก
<laughs>
มันได้ในเฮือนเด้ คันโตใดที่มันนั่นน่ะมันสิไปได้หม้องใหม่บ่ได้แมวนี่
มันหาก็ได้สองโต บ่แห่มันก็ยังยั่งอยู่ มันยังบ่ทันได้ตัดแห่ซ้ำไม่เฒ่า
ตัวน้อยอีหลี โทรศัพท์เฮาอัดคลิปบ่ได้วันเสาร์นี่หาก็อัดได้มันจักไมค์มันเป็นอิหยังปิดเครื่องเปิดใหม่บ่ได้ เดี๋ยวถามมาเบิ่งใหม่เนาะเดี๋ยวเราไปหากินข้าวก่อน ว่าตัวสุดท้ายมันสิได้บ่หรือมันสิได้แต่สองตัวนี่บ่ ดูดนมเลยตัวนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมกินข้าวนำกันบ่สู่ทุกคน มีกัวจุจีแล้วก็กัวจี้รอใส่กัน
ปนกัน
แล้วก็ปิ้งไก่เนาะไก่ตัวนี้
อืม
แล้วแกงหน่อไม้ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อบ่สู่ทุกคน
ว่าแม่งสะพันเรียกอะไร
ใส่แห่ขาดแล้วเนาะตัวนี้ก็
อืม
มันสิได้สองตัวนี่บ่เนาะ
ช่องโตกับช่องน้องไปยัง อืม
มันกินแล้วบ่จักน้องมัน
มาหาก็ออกหมด พูดกันเนาะไง แม่งว่า
แต่บือมันยังค่าอยู่มัน
มันหาก็ออก
แต่มันคือ มันท่านอย่างออกบ่
มันจะออกเนาะมันน่ะ
มันจะได้ออกไปหาเผากาเด้อบัดนี้
อืม ไปเผาท้า ที่ยาว
ตัวน่ะบอกเป็นหมอน่ะฮะ นี่บ่ ตัวนี้บอกเป็นหมอไปบีบท้องให้แม่ อีแม่เขามาเห็นหมุนยุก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 อีแม่คิดว่ามันกินนม
แฟนหมุนเขามึงแล้วบ่เนาะ
แล้วมัน บีบท้องให้กัน
อ่า
มันเอาหัวหมุดดุดท้องให้แม่มัน
หัวอะไรมันคือกินน้ำแม่หัว
อื้อหือ มันเป็นหมอบ่จักหือ
มีแม่มันไปดันท้องให้แม่มันมาจาก ข้างนอกยัง พอมันก็เอาข่าวมาแล้วยินเสียงห้องแง่วแง่ว
อืม
บ่
เอาเลยก็เสียงแมวน้อยว่ะ
ต้องเติมแล้วแมงมาจังได้
ไปเบิ่งไปแม่แมวน้อยสิอืมแม่ต้นนี่เขาไปบีบท้อง
เอาละ
มันหมุนท้องมันบ่มันหมุนท้องตัวน่ะ
อืม มันหมุดเข้าไปแล้วมันก็ เอาอยู่แบบนี้
เลี้ยงเอารถแมวมันให้
มันเห็นหกหกเอาแหละพวกมันกินนมบ่
มันคุ้นในแมวน้ำแน่นี่นะแมวหอกลังเลี้ยงกัน อยู่บ่อกุ้งกันแน่แหละ ชี้แน่นะ
ที่เดี๋ยวออกไปหาผักกาดแล้วบัด
อืม ไป แดกก็ปะหัวไม่
มา ไผสิมาเผากาซอยมาเด้อท่านผู้ชม เผาคนเดียวเด้อ เสียบเด้บัดสิว แดดด้วย อยากกินสมเด้อบัด เดี๋ยวคลิปนี้ได้จบคลิปลงเพียงสำนี้แต่ท่านผู้ชมไปไปพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สำบายดี